ยันโต โพธิยาโม เล สังขยานัง ทิวันทันโต เอ วังตวังวิชโย
ท่านยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ซึ่งนำโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านวิจิตรกิจวิรัตน์นะคะ ท่านคุณณัฐจิราอิ่มวิเศษสมาชิกสภาผู้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระม
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา เมสุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัช ยันโต โพธิยาโม เล สังขยานัง ทิวันทันโต เอ วังภวังวิชโย โห หิ สุจยมังคะเลหะปันลังเก สีเส ปะทะวิโภง ภวิเส เก
หลังจากท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติรวมเก้าท่านได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปแล้วท่านก็จะเข้านั่งประจำที่เดิมค่ะพระสงฆ์จะอนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรเป็นเสร็จพิธีสงฆ์อันเป็นมงคลในค่ำวันนี้ค่ะ
ราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปานจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ภะโล โก วินัสสตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขี ติ ขายุโก ภวะ